สวัสดี สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ
ลอยมาใช่ไหม
เฮ้ย
มี20 มี20 มี20
เฮ้ย
มีคน
จริงเหรอเมื่อกี้เราให้แล้วปะเราจำไม่ได้แล้วเราให้แล้ว นะอันนี้คือถ้าสมมติแบบถูกอะเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าไม่ถูกนี่คือห้ามแบบว่า ห้ามมาแบบ อะไรนะ จะมีแต่ตาหนูถ้ามันไม่ถูกอะ
หวยออก39เชื่อเหอะ
เป็นไงบ้างครับ อะไรนะครับชอบหนู
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเขา advance นะเนี่ย
ครับชอบครับ
ทอมมี่
โอเค
ทอมมี่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยอะ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลย
ทำไมอ่ะ
เพิ่งไปหาหมอมา
เดี๋ยวเวลาเจอมุกเดี๋ยวผมชอบรับ reaction ไม่ถูก ทำไมครับไม่เจออะไรครับ ไม่เจอหมอ แล้วยังไงเนี่ย
ทอมมี่
ครับผม ยายา
안녕하세 요
안녕하세 요 사랑해요
<laughs>
ทอมมี่เทกุเจซออุนแทอู
เอ๊ะ
입니다
น่ารัก
เกิดอะไรขึ้น
귀여워요น่ารัก 귀여워요น่ารัก ทอมมี่น่ารัก
อืม
นี่กูรู้แล้วนะทอมมี่ทอมมี่
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รักแม่นะครับ
หนูยิ้มสวยกัน หนูยิ้มสวยกัน
มีเสียงแปดด้วยเหรอ
เออ ทอมมี่ทอมมี่
เสียงแปดด้วย
ถึงหน้าตาจะติดลบอะแต่ถ้าลองได้ครบรับรองว่าติดหนี้นะ
เฮ้ย
เอ้ย
มันดีเหรอ
ไม่ ติดหนี้เพราะว่ารูดซื้อปั๊มไฟหมดแล้ว
อ๋อกูก็แบบพาไปติดนี้ด้วย
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ ทอมมี่นับ1 ถึง
ครับผม
10ไปหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับ ครบไหม ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบ
อะไรนะครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบ
ไม่รู้เลย
เราอยากเทใจให้หมดเลย
โอ้โห
ทอมมี่
เอา
ว่า
หมายถึงว่า
สะกดคำว่ารักให้ฟังหน่อย
รอเรือไม่เห็นอากาศกอไก่
ขอบคุณนะที่สอนให้เรารู้จักคำว่ารัก
โอ้ เออ
ทำไมอ่ะ สระแอม ต้องสะกดจริงเหรอ ครับผม ได้ครับได้เลย
เนี่ยเราอะไม่ถนัด อะไรแบบนี้เราไม่ถนัด ทอมมี่
ครับผม
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ยังมีน้ำซุปนะแต่รักทอมมี่จุ๊บจุ๊บอะ อะไรวะ
ไปเลย
ไปฝากธนาคารไหมฝากตังค์พี่ทอมมีใครหรือยังหนูอยากฝากใจ
อ๋อ
ทอมมี่เรามี
เอาให้ใช่หรอ
คำถามจะถาม
ครับ
พ่อแม่แล้วก็แฟนใครคือคนที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเราตั้งแต่แรก
พ่อแม่แล้วก็แฟน ใคร
<laughs> เหี้ย
ใครคือคนที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเราตั้งแต่แรก
แฟน
จ๋าแฟน
เอออะไรวะ
โดนมุกแล้วไหม
ตื่นแล้วตื่นแล้วเย็นเย็นแล้วนะ
ตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
แต่พี่ดูไม่ตื่น
เฮ้ยมันเป็นธรรมชาติของผมนะที่แบบว่าดูแบบอ่องๆเงี้ย ต่ำๆใช่ ทำไมอะครับ
คลิปไงนี่เปล่าถ่ายคลิปแบบว่า ทอมมี่ พิง
ไม่รู้ตัวพิง
Selamat Hari Raya
ทอมมี่ครับ
ครับ
มิกี้แฟนจีนเขาคุยด้วยใช่เปล่า
ใช่ใช่
เขาบอกว่าสู้ๆใจโอแปลว่าสู้ๆไม่รู้เหมือนกันได้ยินภาษาจีนเลยไปให้
อ๋อ คนไหนครับ อ๋อเหรอผมได้ยินไม่ชัดเหมือนกันครับ
เออแอร์ก็
ทอมมี่บอกแบ็กหน่อย
เออ
ออกแบ็คคืออะไร
บอกแบ็กรู้จักปะ บอกแบ็กอะบอกแบ็ก
ไม่หรอ
ใช่
มันถูกใช่ไหมทำถูกป่ะ แมวนี่คือ
นี่ ผมพี่จะลงไม่เต็ม
ทอมมี่ครับ
เอาวะเอา พี่ทอมมี่ไงเขาบล็อกแบ็กเขาหูแมวแล้ว บล็อกแบ็กบล็อกแบ็ก
ทอมมี่เหมือนหล่อขึ้นเลยอะ
ทอม
เหมือนหล่อขึ้นเลย
ชอบผมทรงเนี้ยชอบผมทรงเนี้ย
เออทำบ่อยๆทำบ่อยๆช่วย
ไม่เคยไว้นี่ เขาเรียกว่าอะไร mullet ปะ
เล็บใช่
ช่วยทำผมทรงนี้มาเข้าฝันเราหน่อย
จะบอกว่าของจริงนี่คือ
อันนี้ของปลอมเหรอ
อยากตัด ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
มี
ของช็อตสุด หมายถึงทอมอยากตัดมันแล้วอะครับรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยได้ไว้อะไรแถวๆนี้
ทอมมี่คน
หล่อมากทรงเนี้ยดูดีมาก
เออ ดูดี
ทอมมี่ครับเออเล่นมุกไม่ได้แต่อยากบอกว่าคิดถึงมากนะครับ
คิดถึงเหมือนกันครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับที่มาหาวันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่เจอทุกคน ถ้าสมมติแบบว่ากลับมาแล้วอย่าลืมกินข้าวนะครับหิวกันไหมเนี่ย
หิว
เอาเหรอ
ทอมมี่
อ้วนเหมือนกันเหมือนกัน
ทอมมี่งั้นขอข้าวหน่อยได้เปล่า ทอมมี่
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
ทอมมี่ทอมมี่แฟนคลับทำหล่นไว้
อ๋อ
ฝากทำบุญ
อันนี้อะไรนะ แฟนคลับทำหล่นไว้
มีแฟนขอทำหล่นไว้
อ๋อเหรอ
เขาจะฝากทำบุญ
เก็บไว้เลย
ฝากไปทำบุญหน่อย 20
ฝากทำบุญฝากทำบุญ
อ๋อ โหแล้วให้ทอมรับเงิน
เขารับเงิน
ไม่ได้
เขาล้อเล่น
เขารอเล่น
ผมว่าผม
จริงจังไปเรื่อย
เอ้าผมไม่รู้จริงๆผมก็เชื่อหมดอ่ะใครพูดอะไรผมก็เชื่อหมด
ทอมมี่ทอมมี่
เชื่อคนง่าย
อะไรนะ
รู้แต่คือควรจะให้คิดว่าจะแบบ
อุ้ย จริงเหรอน่ารักจัง
ทอมมี่เรื่อง ทอมมี่น่ารัก
คือผม คือต้องโฟกัสจริงๆนะเนี่ย
พี่ป๊อปปี้บอกว่าหน้าพี่ป๊อปปี้ไม่ได้
เอ้ยจะทำให้เต็มปากความรักนี้ทอมมี่ไม่เคยขาย
หนูว่ายิ้มมากเดี๋ยวพอมันเล่นจริงมัน
มันนะจ๊ะ อยู่ดีมันจ้างออกมาไม่เคยขายเลยนะแค่นี้พอ
ป๊อปปี้กับพี่ปาอยู่ด้วยกัน
นอกนี้นะจ๊ะ
แม็ก แม็กคนที่สอง
เฮ้ยเมื่อกี้
อ๋อ
อะไรนกนกเนี่ย
เดี๋ยวตามเจ็บเขาอยู่ล่างสุดแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ไม่
ไม่
เป็นตาเล่น
ครับ
เคยเล่นกับกล้องแล้วกล้อง กล้องยังไม่
อะไรนะครับ
ไม่แต่ว่ามันช่วง
ชอบกินอะไรกัน
แบบ
พี่ทอมชอบกินอะไรเหรอพี่ทอมชอบกินราเมง
ใช่ที่ สุด
เกี๊ยวซ่าไหมเกี๊ยวซ่า
ต้องเรียก
อะไรนะ
หนูเพิ่งไปกินตรงคาเฟ่มันเกิด
จริงเหรอ
เอารวมพลแล้วเนี่ย ทอมมี่เหนื่อยไหมวันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องขอลาก่อนกันนะยังไม่ค่อยได้
ทอมมี่
ทำ
เออ ลบ
ต้องปิด
ใครอ่ะ
เดี๋ยวกูปิดที่ไม้นี่แหละ ให้ของเขาไปแล้ว
ได้เดี๋ยวพี่มีนะ เออกูจะเล่นแบบ ไม่กูเล่นกูอยากเล่นจะติดแบบขอสามมุกได้ไหม
บ๊ายบาย
อุ้ยอยากเล่น เอามา
โอ้ยจริงเหรอ โอ้ย เรียกอย่างนี้สิคะอย่างเงี้ยเหรอ บ๊ายบายครับไปนะครับ
พี่ทอมค่ะ
เจอกันนะครับซี
พี่ทอม
ครับเจอกันนะครับ
แม่งเลยเหี้ย
พี่ทอมขอเล่น
บ๊ายบาย
ฝากเขาดู MV กันหน่อยสิ
โอ้ย
ฝาก MV หน่อย
เออลืมฝาก MV ด้วยครับ ฝากเพลงกันด้วยนะฝากแบบว่าแชร์กันด้วยนะครับทุกคน Mr.Sea นะครับก็
เดี๋ยวร้องให้ฟังปะล่ะ
ตั้งใจทำมากเลยนะฝากแบบช่วยโปรโมทให้ทำหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับ
พี่ขอร้องท่อนหนึ่ง
เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
อัลบั้มด้วย
เริ่มหมด
อัลบั้มอ๋อใช่ใช่ อย่าลืมแบบว่าแบบสนับสนุนทำด้วยนะครับอัลบั้มเขาก็มีขาย
ได้แค่นั้นแหละ
ใช่ครับก็แบบมันจะมีหลายๆรูปแบบสวยๆเลยก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะฝากไปซื้อด้วยนะ
ซื้อแล้วมีสิทธิ์รุ่นอะไรคะซื้อแล้วมีสิทธิ์รุ่นอะไร มีด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไฟ150 คน
เขาให้มาฝากเพลงเดียว
ซื้อ
ผมก็ไม่รู้
ร่วมงานร่วมงานทั้งหมด 300ได้ไฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปโพสต์แล้วกันในทวิตเตอร์ กลายเป็นไม่ตั้งใจทำงานแล้วแต่แรกเลยพูดอะไรอย่างเงี้ยเจอกันนะเจอกันนะบ๊าย
ทอมมี่
บ๊ายบายเดินทางกลับดีๆนะครับ
บาย
ทอมมี่เหนื่อยไหมอ่ะ
รักนะครับ
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
Happy Birthday นะครับบ๊ายบายนะ
ทอมมี่เหนื่อยไหม
บ๊ายบาย
แต่ความน่ารักมาเยอะ
โอ้โห <laughs> ต่อยกล้อง
อะไรวะ
บ๊ายบายครับ
มึงตรงเนี้ย
สนุกนะแม่นะ
เขาจะ